สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามเย็นอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูพามาชมสวนแล้วก็พามาชมบอนสีนะคะ มีทั้งไซส์แม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกมาแบ่งเลยนะคะ ใครสนใจชื่นชอบบอนสีสามารถแวะเข้ามาชมคลิปนี้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมแม่พันธุ์แล้วก็พาชมต้นที่แบ่งด้วยนะคะ มีหลากหลายสีสันมาให้ชมเลยนะคะ หนูฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีไว้ด้วยนะคะ หนูมีคลิปลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ ใครชื่นชอบบอนสีก็แวะมาติดตามชมสวนหนูก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาชมต้นแรกกันเลยนะคะ ท่านใดสนใจสั่งนะคะ หรือว่าสนใจสอบถามการเลี้ยงนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0642824363 หรือว่าท่านใดมีไลน์มีเฟซนะคะ ก็ทักไลน์ทักเฟซได้เลย QR code ไลน์หนูจะแปะให้มุมบนซ้ายมือนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ สามารถสแกนเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้นะคะ โอเคค่ะ การจะส่งนะคะ หนูจะส่งทางไปรษณีย์ไทย EMS นะคะ ค่าส่งไปรษณีย์30 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จะส่งได้ทั่วประเทศ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้หนูพามาดู My Love ค่ะ ตอนแรกมันออกแนวโทรมๆไปแล้วนะคะ ใบใหม่กำลังทยอยแทงขึ้นมานะคะ ตัวนี้ นี่ My Love ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้ใครสนใจตอนนี้มีแบ่งไซส์4นิ้ว 60 บาทเท่านั้นนะคะ สีจะออกโทนชมพูนะคะ อันนี้ยังกลางไม่เต็มที่นะคะ เลยใบจะงอๆหน่อยนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ทรงใบยาวนะคะ เป็นเปอะขาวเขียวนะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ เปอะขาวเขียวใบยาว 80 บาท ขอเป็นรหัสตัว C นะคะ ตัว C ทิพวารีนะคะ ทิพวารีหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 60 บาทนะคะ สีเข้มสีสวยนะคะ เป็นฟอร์มพุ่มเหมือนกันนะคะ ขออยู่ที่ 60 บาทเท่านั้นนะคะ ใบแข็งใครชื่นชอบสีโทนประมาณนี้นะคะ เก็บได้เก็บนะคะ เพราะว่าสวยมาก แล้วก็แบบว่าเนี่ยค่ะ ดูทรงใบเป็นชั้นใบดีนะคะ อันนี้ไม้เหลืองนะคะ เป็นเหลืองแบบเหลืองเลยนะคะ อาจจะมีเม็ดแดงนิดหน่อยนะคะ ใครรับนะคะ หนูเรียกว่าเหลืองนะคะ เหลืองพื้นละกันนะคะ เหลืองสีพื้น อันนี้ขอ 100 บาทนะคะ ก็คือพื้นเขาจะเหลืองไปหมดเลย มีแค่สะดือที่แดงนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ ใครชอบไม้เก่าใบแข็งนะคะ ชื่อว่าวิสุกรรมนฤมานนะคะ ชื่อยาวนิดนึงค่ะ ถ้าหนูอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ วิสุกรรมนฤมาน อันนี้เพิ่งมาแบ่งครั้งแรกเลย ใครสนใจนะคะ หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ วิสุกรรมนฤมานนะคะพูดผิดพูดถูกนะคะ ขอ 80 บาท ใบแข็งก้านแข็งมากนะคะ อันนี้เอกชัยนะคะ ขออยู่ที่ 50 บาทนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะสำหรับเอกชัยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม้โทนเข้มมหาดไทยค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 70 บาทนะคะสำหรับมหาดไทยนะคะ สีสวยนะคะโทนเข้มแล้วก็มีเม็ดชมพูขึ้นบนพื้นใบนะคะ มหาดไทยค่ะเผื่อใครสะสมแบบว่าตับโทนเข้มๆนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เปิดชมพูรหัส A นะคะ ที่มีลงไปเมื่อตอนกลางวันสำหรับใครสนใจอีกนะคะ ตอนนี้ยังมีจำนวนสำรองอยู่นะคะ ขอต้นละ 50 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยนะคะลักษณะพิเศษเขาจะอยู่ตรงเนี่ยค่ะ โคนใบนะคะ สวยมากเนี่ยค่ะ อันนี้เจ้าชายมาวินนะคะ ป้ายประมาณนี้ อันนี้เป็นไม้หายากนะคะ เจ้าชายมาวิน ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่ราคา 250 บาทนะคะสำหรับเจ้าชายมาวิน ต้นโตๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ 250 นะคะ ใครเก็บได้เก็บนะคะสำหรับเจ้าชายมาวินนะคะ คู่กับองค์หญิงทอฝันนะคะ ใครแบบว่า แต่ตัวเนี้ยหายากจริง ๆนะคะ เจ้าชายมาวินอันนี้เทพสายลุงนะคะ อันนี้ก็ป้ายมาแล้วนะคะ แข้งก็ป้ายนะคะเผื่อใครสนใจต้นโตๆเลยนะคะกาบแข็งๆเลย อันนี้ขออยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เป็นเทพสายลุงค่ะ อันนี้กาบเบอร์1นะคะ กาบเบอร์1ขออยู่ที่ราคาเอาไป 40 บาทนะคะ กาบเบอร์1นะคะ สีเหลือบๆหน่อย โทนเข้มอีกตัวหนึ่งนะคะกะลาโหมนะคะกะลาโหม อันนี้ขออยู่ที่ 50 บาทนะคะสำหรับกะลาโหม จะเป็นโทนน้ำตาลแดงนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ นี้กาบเบอร์2นะคะกาบเบอร์2สะดือจะแดงนะคะ พื้นออกเขียวนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 35 บาท กาบเบอร์2ค่ะ มีแข่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ธิดาสวรรค์นะคะ ใครชื่นชอบไม้กระดูกนะคะ น่าจะชอบตัวนี้ธิดาสวรรค์อันนี้เป็นไซส์6นิ้วนะคะ ขออยู่ที่ราคา 300 บาทนะคะ สวยมากอันนี้คือต้นเดียวกับหน้าโปรไฟล์หนูนะคะ แต่อันนี้ยังเริ่มกัดมาแล้วนะคะ เริ่มแบบแดงนะคะ แต่ว่าแจ่มได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นฟอร์ม แบบว่าพุ่มนะคะ ใบจะออกข้างเนี่ยค่ะ ต้นไม่สูงนะคะ ต้นไม่เลยคืบเลยแต่ใบดกๆนะคะ อันนี้คือพรหมพิมานนะคะ เต็มฟอร์มเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นไม่สูง อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 250 บาทนะคะสำหรับพรหมพิมานไซส์6นิ้วฟอร์มเบิ่มๆเลยนะคะ ฟอร์มพุ่มสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กำเนิดทรัพย์นะคะ สวยมากนะคะ ใครชื่นชอบโทนชมพูกำเนิดทรัพย์มีไซส์แบ่งมาด้วยนะคะ ใครสนใจก็ยังสั่งได้นะคะสำหรับกำเนิดทรัพย์เนี่ยค่ะ มีแบ่ง 120 นะคะ นี่ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ ใบดกป้ายสวยทุกใบเลยนะคะสำหรับดารานพรัตน์ไซส์นี้นะคะ ใครรับขออยู่ที่ 250 นะคะ เป็น 6 นิ้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มค่ะ ตัวนี้ก็ก้านไม่สูงเหมือนก้านนะคะ เป็นพุ่มคล้ายๆ พวกพรหมพิมานนะคะ ฟอร์มคล้ายๆกันนะคะ มันจะเป็นไม้ compact นั่นเองนะคะ ขออยู่ที่ 250 ค่ะสำหรับใครที่สนใจไผ่ชมพูนะคะ วันนี้ตอนกลางวันมีแบ่งไผ่ชมพูไซส์50 บาทนะคะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ ก็จะมีมาให้เลือกอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ก็คือไซส์กระถาง 6 นิ้วฟอร์มกอนะคะ มีอยู่ 2 ต้นคู่เลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไปราคา 190นะคะ คุ้มมากๆเนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะหล่อกะละมังไว้แบบนี้นะคะ นอกจากทำรางแล้วหล่อกะละมังอีกนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นใบหอกนะคะ โทนจะออกแดงแล้วก็กัดลายมาด้วยนะคะ แดงส้มเนี่ยค่ะ มีเม็ดมีจุดนะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ใครรับนะคะ อันนี้ต้นคู่เช่นเดียวกันนะคะ หอกตัวนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป270 บาทนะคะ ได้ต้นคู่ไปเลยนะคะ เป็นหอกโทนแดงต้นคู่บอกว่าต้นคู่กระถาง6ก็ได้นะคะ270ค่ะ ใบยาวๆ สีแบบว่าแจ่มๆเลยนะคะ อันนี้เจ้าพลักดิษราชนะคะ กัดลายมาแล้ว ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาเอาไป250 บาท เป็นไซส์ใหญ่นะคะนี่ไซส์6นิ้วต้นโตๆเลยนะคะ เจ้าพลักดิษราช อันนี้พอมีจำนวนอยู่ค่ะ นี่ลายสวยมาก หรือถ้าใครสนใจเป็น4นิ้วนะคะ เจ้าพลักดิษราชตอนนี้ก็มีแบ่ง100 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ใบยาวที่ใบแข็งมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรดาแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมฝั่งนู้นด้วยนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยมาก ลูกไม้ตัวนี้ค่ะ แดงแดงนะคะ ชายชนนะคะ บางอันก็เป็นจอมค่ะ บางทีพ่อก็เอามาใส่ไว้นะคะ นี่ไผ่ตรงนี้คือสวยมากนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ มีถองโทนนะคะ โทนชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็มีหอกเหลือบๆด้วยนะคะ สนใจต้นไหนก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะคะ มีหลายไซส์หลายโทนเลยนะคะสำหรับใบไผ่หนูก็จะพยายามถ่ายมาให้ชมนะคะ นี่อันนี้หงเหมราชนะคะ หงเหมราช อันนี้เป็นไซส์6นิ้วนะคะ นี่อันนี้จะย่อมลงมาหน่อย6นิ้วตอนนี้มี200ถึง250นะคะ ใครสนใจไซส์ไหนก็สามารถถามมาได้ อันนี้กัดสีเรียบร้อยขอบใบผิวมากนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชายชนนะคะ ต้นใหญ่ฟอร์มกอมาเลยนะคะ นี่มีหัวแล้วแน่นอนนะคะ ดูจากลำต้นของเขานะคะ นี่ สวยมากนะคะ ก็ใครสนใจอยากได้ชายชนฟอร์มกอนะคะ อันนี้หนูแบ่งให้ในราคาพิเศษเลย ใครสนใจขออยู่ที่ราคาเอาไป300 บาทนะคะ คุ้มมากนะคะ ต้นใหญ่ๆ แถมมีหัวแล้วนะคะ ป้ายสวยนะคะ นี่ในกระถางน่าจะมีที่ขึ้นต้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ3ต้นนะคะ แล้วก็มีหัวแล้วค่ะไม้มัน หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะต้นนี้เป็นกระถาง6นิ้วนะคะ ฟอร์มล้นๆเลย นี่ขออนุญาตวางนะคะ เนี่ยค่ะใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยนะคะชายชนนี่ฟอร์ม6นิ้ว ฟอร์มกอค่ะนี่อันนี้อันดามันนะคะ อันดามันตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะอยู่ที่50 บาทนะคะ โทนเขาจะออกน้ำตาลหน่อย แล้วก็จะมีลายขาวลายชมพูเป็นเม็ดขึ้นมานะคะ ใกล้ๆกันจะเป็นยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆนะคะน่าสวยมากนะคะไซส์ที่ส่งก็กัดมาแล้วนะคะ ใครสนใจก็ยังสั่งได้นะคะ ยักษ์ตีเมฆจะอยู่ที่100 บาทนะคะ นี่อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีพวกลูกไม้เหลืองด้วยนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ลูกไม้กำลังออกดอกอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนั้นเป็นไม้ใบยาวนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดยังไม่ได้ผ่าใดๆเลยนะคะ ไปค่ะเดินกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นรางทั้งหมดเลยนะคะ หล่อน้ำนะคะ เพราะว่าบางทีหนูไม่ได้ถ่ายมุมต่ำไม่เห็นก็จะเห็นแต่ใบนะคะ ไม่เห็นรางน้ำที่หนูหล่อไว้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ใช้คลิปล็อกก็ค่ะ ตัวหนึ่งมันใช้ได้2ซีกนะคะ พอเขาเอามาผ่าเอานะคะ ก็จะประหยัดต้นทุนไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าบางท่านซื้อกระมังก็ใบละ20 บาทนะคะ ก็ ลองแบบนี้ได้นะคะ ซื้อพยางบอกกบก็ได้ค่ะ นี่อันนี้เท้าสัตลุงนะคะ สวยมาก ถ้ากัดแล้วคือแบบว่าเขาจะพื้นแดงมาหน่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ประกอบกับเขามีเม็ดด้วยนะคะ เท้าสัตลุง ตอนนี้มีไซส์100แบ่งนะคะ หรือใครสนใจฟอร์มกอก็จะมี150นะคะ นี่ก็รัศมีเงินนะคะ ตระกูลเดียวกับชายชนพรหมพิมานนะคะ เพราะว่าพวกนี้ค่ะไม้ป้ายตระกูลชายชนนะคะ เขาจะมีต้นกำเนิดมาจากอัปสรสวรรค์นะคะ นี่เราจะถึงโซนใบไผ่ใบหอกแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครสนใจใบไผ่ใบหอกตัวไหนก็รอเลือกชมได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูไปคัดให้นะคะ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้ใบใหม่กำลังกลางนะคะ อันนี้ก็คือเวลาโตขึ้นเขาจะเป็นพื้นออกแดงนะคะ เพราะตอนเด็กกับพื้นจะออกขาวเขียวนะคะ นี่สวยมาก อันนี้ก็จะมีแบ่ง50 บาทนะคะสำหรับ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ ข้างๆกันจะเป็นบดินเดชานะคะ สีออกโทนส้มหน่อยนะคะ เส้นใบจะออกขาวๆนะคะ ตัวนี้ไม้ใบไทยสวยมาก นี่อันนี้ขวัญดาวนะคะ ขวัญดาวยังสั่งได้นะคะ ใครชื่นชอบไม้ที่มีจุดเยอะๆนะคะ คล้ายๆพันดาวก็มีเนี่ยตัวนี้แนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะ ชื่อขวัญดาวนะคะ ทรงใบเขาจะเรียวยาวหน่อยนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้วิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดาไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้ สวยมากนะคะ เขาจะเป็นพื้นเข้มนะคะ เป็นไม้กระดูกค่ะ แล้วก็ป้ายมาด้วยนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบตัวป้ายจะเป็นสีออกขาวนะคะ นี่อันนี้น่าจะเป็นตับเดือนนะคะ สีขาวเนี่ยค่ะ จำไม่ได้ว่าเดือนอะไรนะคะ อันนี้พระรามนะคะ ชอบดูพระรามนะคะ เพราะว่าพระรามเนี่ยใบมันจะแบบตกพุ่มนะคะ สวยมากเป็นแฉกๆไปเลยนะคะ ก็มีแบ่ง50 บาทนะคะเผื่อใครอยากไปทำฟอร์มก่อนนะคะสำหรับพระรามนะคะนี่ ว้าวไม่ได้มาดูหลายวันนะคะ อันนี้คือเพชรพระอุมานะคะ สวยมากนี่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้หน่อเขาออกมานะคะ ตอนเด็กๆสีมันจะออกประมาณนี้เขาก็ยังมีความเขียวอยู่นะคะ แต่เวลาโตขึ้นมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยิ่งอยู่นอกตู้ยิ่งสวยนะคะ เวลาโตขึ้นนะคะ ตอนนี้เด็กจะสีประมาณนี้นะคะไซส์ที่ส่งของหนูก็จะสีออกโทนเขียวประมาณนี้นะคะคือยังกัดไม่เต็มนะคะใครสนใจก็มีแบ่งนะคะสำหรับอันนี้ชื่อว่าเพชรพระอุมานี่ค่ะศิลาเพชรอันนี้เป็นไซส์6นิ้วนะคะใครสนใจสำหรับศิลาเพชรอันนี้จะเป็นหน้าเข้มๆเลยสวยมากนะคะสีออกแดงๆนะคะกัดลายมาแล้ว นี่เป็นไม้นอกตู้นะคะพอประมาณ4ใบนะคะตอนนี้อันนี้ขออยู่ที่ราคา250 บาทนะคะศิลาเพชรค่ะ นี่อันนี้คือสวยมากนะคะใบแข็งลูกไม้ตัวนี้นะคะยังไม่มีชื่อนะคะเขาเป็นลูกไม้นะคะดูสีเขานะคะสวยเลย ใครชื่นชอบไม้ใบแข็งนะคะอันนี้ก็อยู่นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะสีสวยนะคะแต่ละใบก็จะสีต่างกันไปเลยนะคะให้ได้ลุ้นตอนออกใบใหม่เลยนะคะอันนี้นะคะฟอร์ม4ใบหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป200 บาทนะคะ200 บาทใครสนใจก็บอกว่าลูกไม้สีเหลือบก็ได้นะคะเหลือบลุ้งก็ได้นะคะบอกว่าลูกไม้สีลุ้งแล้วกันนะคะหนูจะได้จำได้ว่าต้นนี้นะคะอันนี้จบพระนครนะคะไม้นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับจบพระนครอยู่ในกระถาง6นิ้วหนูแอบเห็นมีหน่อมาแล้วค่ะ มีหัวนะคะสำหรับไซส์นี้อันนี้ขอเนี่ยค่ะต้นใหญ่ๆนะคะให้ไปพร้อมหน่อพร้อมลูกเลยนะคะใครรับจบพระนครไซส์นี้นะคะสีสวยๆไว้ใหญ่ๆเลยเป็นตับเทวดาเสาเรือนนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป220 บาทนะคะ220เนี่ยค่ะ My Love นะคะไซส์นี้นะคะมีแบ่งด้วยนะคะเผื่อใครชื่นชอบไซส์โตขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้สวยมากสำหรับ My Love ไซส์นี้นะคะคือ พุ่มดีมาเลยนะคะใครรับนะคะขออยู่ที่190 บาทนะคะ190 My Love ไซส์กระถาง6นิ้วนะคะไปดกดก อันนี้จะเป็นสอนรักนะคะสอนรักทรงใบยาวเหมือนลูกศรนะคะตัวนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป80 บาทนะคะสำหรับสอนรักนะคะอันนี้มี2สายพันธุ์ในกระถางนะคะมีทับทิมบุรพากับรัศมีเงินนะคะทับทิมบุรพากับรัศมีเงินใครรับนะคะเป็นไม้ป้าย1ต้นนะคะป้ายเขียวแล้วก็กัดแดง1ต้นชื่อทับทิมบุรพานะคะขายไปต้นคู่เลยนะคะเอาไปแยกหรือไปปลูกด้วยกันก็ได้นะคะขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120คุ้มมากนะคะเพราะปกติรัศมีเงินต้นเดียวหนูแบ่งอยู่ที่130แล้วนะคะอันนี้คือให้โปรแพ็คคู่ไปเลยนะคะอันนี้เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยังไม่งอกนะคะคือแบบอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กเลยนะคะอันนี้จะเป็นใบหอกเหลือบชมพูนะคะโทนนี้นะคะมีมาแบ่งนะคะอันนี้ขอเป็นหมายเลข22นะคะหอกเหลือบชมพูนะคะนี่ค่ะจะมีลายเขียวลายขาวลายชมพูนะคะโทนหวานๆหน่อยนะคะขออยู่ที่ราคา80 บาทเบอร์22ค่ะ ต่อไปเบอร์23นะคะ23ก็สวยนะคะออกโทนชมพูเหมือนกันนะคะออกเปิดๆเนี่ยค่ะลายสวย นี่อันนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะเป็นเบอร์23นะคะ80ค่ะอันนี้มีแอบสะกิดด่างเทียมนิดนึงนะคะ สีสหัสนะคะใครชอบแดงนะคะอันนี้แดงพุ่มเตี้ยด้วยนะคะดูใบดกๆนะคะสีสหัสขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะเป็นโทนแดงแบบแดงแจ๋เลยค่ะแดงทั้งใบเลยแดงยันก้านนะคะ50 บาทค่ะสีสหัสอันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะด่างมาแล้วเม็ดกำลังขึ้นนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป40 บาทนะคะไซส์นี้มันจะมีโตกว่านี้นะคะ50 บาทใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะแล้วแต่ไซส์นะคะสำหรับ ลืมชื่อไปแล้วเจ้าจักรพรรดินะคะนี่อันนี้ไผ่ใบแข็งนะคะเบอร์50นะคะเบอร์50อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะเบอร์50ตรงกลางจะเป็นเหมือนเส้นขาวๆนะคะขอบชมพูแบบนี้ค่ะไล่สีนะคะสีสวยมากนี่ค่ะอันนี้จะเป็นพันดาวนะคะพันดาวอันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะพันดาวจะพื้นออกขาวเปลือกเขียวนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีเม็ดนะคะเล็กๆนะคะเต็มพื้นใบเลยนะคะพันดาวต้นละ100 บาทค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นใบหอกนะคะสีสวยมากนะคะอันนี้หนูขอเป็นเบอร์24นะคะ24อุ้ย มีหูใต้ใบด้วยนะคะตัวนี้สวยมากอันนี้เบอร์24ขอ100 บาทค่ะต่อไปเบอร์25นะคะเบอร์25ก็ขอ100 บาทนะคะเป็นสีคล้ายๆเบอร์24เลยนะคะมีหูใต้ใบแล้วเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ100 บาท นี่ค่ะนี่กาบเบอร์3นะคะเป็นขาวเขียวนะคะเป็นช่อดีมากเลยเนี่ยค่ะใบแข็งแข็งนะคะขออยู่ที่ราคา40 บาทนะคะตัวนี้กาบขาวเขียวค่ะใครชอบใบชูช่อเนี่ยค่ะ หนูบอกไม่ถูกว่าเหมือนอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ กาบสวยนี่อันนี้รัตนสินนะคะอันนี้จะเป็นแบบป้ายมาแล้วนะคะใครรับนะคะไซส์นี้นะคะขออยู่ที่50 บาทนะคะรัตนสินตับเดียวกับชายชนผมพิมานรัศมีเงินนะคะตับเดียวกันเลยนะคะอันนี้ป้ายสวยนะคะหนูไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะคะ นี่ เนี่ยค่ะหนูขายในนามไม้ป้ายนะคะ จำชื่อไม่ได้แล้วกันนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป120 บาทนะคะ120อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์เป็นโทนส้มหน่อยนะคะตัวนี้เป็นไม้ใบยาวที่มีหูใต้ใบนะคะใครสนใจนะคะพญาหงส์ยิ่งโตหูยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะคะขออยู่ที่ราคา80 บาทเป็นไม้เก่านะคะพญาหงส์นี่ค่ะวันนี้มีทั้งองค์หญิงทอฝันทั้งเจ้าชายมาวินมาแบ่งเลยนะคะอย่างต้นนี้ชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะอันนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะองค์หญิงทอฝันเป็นไม้ป้ายค่ะปราสาททองนะคะมีไซส์ย่อมมาแบ่ง1ต้นนะคะตัวนี้พุ่มก็สวยดีนะคะฟอร์มเตี้ยๆหน่อยนะคะ อันนี้ขอ100 บาทนะคะสำหรับปราสาททองไซส์นี้นะคะ ปานตะวันค่ะ ปานตะวันอันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะสำหรับปานตะวันโทนเข้มเช่นเดียวกันนี่ภูพิงสวยมากนะคะ อันนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะสำหรับภูพิงสีหวานเลย ไม้ใบแข็งที่อยู่ตรงก๊อกน้ำนะคะ สีโทนแบบออกแดงหน่อยนะคะ แดงแบบเข้มๆนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ อินทรรังสรรค์นะคะ ราคา 50 บาทลายมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ พี่ๆหลายท่านถามกันเข้ามานะคะ ใครอยากสะสมนะคะ เป็นไม้ใบแข็งด้วยนะคะ ลายสวย อินทรรังสรรค์ค่ะนี่อันนี้ชมพูพานคลองเมืองนะคะ สวยมากไม้เก่านะคะ ตัวนี้เป็นใบใหญ่นะคะ ใบกว้างนะคะ เป็นตัวเก่านะคะ มันจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อชมพูพานเฉยๆนะคะ ก็จะเป็นใบยาวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โชคลำซำนะคะ ให้ไปราคา 50 บาทนะคะสำหรับโชคลำซำไซส์นี้ใหญ่มากนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ ด่างป้ายมาแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นสุดปรารถนานะคะ กัดเม็ดกัดลายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมาก อันนี้ไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ กัดแต่เด็กเลยอันนี้เป็นกาคาบพริกนะคะ กาคาบพริกดีเดี๋ยวหามุมไม่ย้อนแสงก่อน อันนี้หน่อมาแล้วนะคะ เป็นไม้หน่อนะคะสำหรับกาคาบพริกอันนี้พอแยกหน่อมาแล้วก็หน่อเขาก็ขึ้นอีกหน่อหนึ่งแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เป็นไม้ใหม่นะคะ ราคาอาจจะสูงหน่อยนะคะ เป็น 6 นิ้วนะคะ ใครรับนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไปคิดต้นเดียวแล้วกันนะคะ ไม่คิดหน่อแถมหน่อไปให้ด้วยเลยนะคะ ขอ 1,000 บาทนะคะสำหรับกระถางนี้กาคาพริกนะคะ สวยมากเป็นไซส์ 6 นิ้วไม้หน่อด้วยนะคะ ไม้หน่อสวยเลย แถมมีหน่อมาอีกค่ะ ตอนแยกน่าจะมีชิ้นเนื้อติดมาเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยมากนะคะ สีออกส้มๆแดงๆนะคะ เส้นใบขาว อันนี้ขออยู่ที่ต้นละ 50 บาทนะคะ ขอเป็นรหัสขอไข่นะคะ อันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะ เป็นไมเลิฟกับสุพรรณหงส์นะคะ สุพรรณหงส์กับไมเลิฟสีสวยๆเลย เป็นใบยาวกับ เนี่ยค่ะ ทรงใบประมาณนี้นะคะ นี่ หนูเรียกไม่ถูกว่าทรงใบประมาณไหนนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 130 บาทนะคะ แพ็คคู่สุดคุ้มเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นหอกสีเหลือบๆนะคะ อันนี้หนูให้เป็นรหัสหอกกอไก่นะคะ ใครรับต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่ 100 บาท รหัสกอไก่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไก่มงคลนะคะ หน้าชมพูสวยๆเลยนะคะ ไซส์ที่ส่งก็คือไซส์นี้เลยนะคะ หน้ากัดมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ไก่มงคลให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 บาทนะคะ ไซส์นี้ สูงประมาณ 30 เซนได้นะคะ1ไม้บรรทัดใบกำลังพุ่มสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นใบหอกนะคะ อันนี้ผ่าแผงมาจากขุนรัตนาวุฒินะคะ ปกติขุนรัตนาวุฒิจะแดงใช่ไหมคะ อันนี้เขาเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ ผ่าแผงมาได้หลายต้นอยู่นะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทนะคะ 90 บาท เป็นไม้ผ่าแผงจากขุนรัตนาวุฒินะคะ อันนี้ยุทธหัตถีนะคะ ยุทธหัตถีต้นละ100 บาทนะคะ เขาจะเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งนะคะ นี่เดี๋ยวเขาจะกัดชมพูด้วยนะคะสำหรับเวลาโตขึ้น จะเป็นแบบดำชมพูสวยมาก อันนี้จะเป็นพรพระล่วงนะคะ พรพระล่วงอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะ มีจุดกระจายทั่วใบค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ออกสีหวานๆแล้วก็อมเขียวหน่อยนะคะ อันนี้ขอต้นละ35 บาทนะคะ เป็นลูกไม้ค่ะ เป็นลูกไม้ เอาไปเป็น รหัสสอเสือนะคะเนี่ยค่ะ หลวงปู่อ่ำสีประมาณนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ หลวงปู่อ่ำอันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ สาวเมืองสิงห์ตอนนี้มีแบ่งสองสาวนะคะ สาวเมืองสิงห์กัดชมพูนะคะ เดี๋ยวเริ่มกัดมาแล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่50 บาท แล้วอีกสาวหนึ่งคือสาวโพธารามนะคะ ตัวนั้นจะเป็นกัดสีขาวนะคะ นี่อันนี้โทนชมพูนะคะ ชื่อว่ากำเนิดทรัพย์นะคะกำเนิดทรัพย์ นี่ใครรับหนูขอราคา120 บาทนะคะสำหรับกำเนิดทรัพย์นะคะ สีสวยไม้ตัวนี้หายากด้วยนะคะสำหรับกำเนิดทรัพย์จะเป็นโทนชมพูนะคะ หวานๆเลยคังจินดาค่ะ ไม้ใบดกโทนออกจะเป็นแดงหน่อยนะคะ ก้านดำเส้นใบออกเข้มๆนะคะสำหรับตัวนี้คังจินดานะคะนี่ ขออยู่ที่50 บาทนะคะสำหรับคังจินดาคุ้มมากค่ะไม้ตัวนี้จะเป็นโทนแดงๆนะคะอันนี้ขุนสุภานะคะขุนสุภาไม้เก่านะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาไซส์50มาให้ดู เดี๋ยวจะ น่าจะเป็นรอบต่อไปนะวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นไซส์100 บาท หรือว่าท่านใดสนใจไซส์50 บาท ก็สอบถามมาได้ค่ะสำหรับขุนสุภาไม้เก่านะคะมาที่ไม้เหลืองกันบ้างเผื่อใครสนใจชื่นชอบสีสันของเขานะคะไม้เหลืองเป็นไม้ที่โทนสีหนูว่าแจ่มดีนะคะ เวลาถ่ายนะคะเรื่องเหลืองนะคะ ตัดกับนะคะพื้นหลังดีมากนะคะสำหรับไม้เหลืองตัวนี้จะเป็นเหลืองเม็ดแดงนะคะ มีชื่อว่าเหลืองมณีรัตน์นะคะ วันนี้หนูให้ราคาพิเศษเหลืองมณีรัตน์นะคะ ขออยู่ต้นละ80 บาทนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดอยากลองปลูกไม้เหลืองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยเลย อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ใครชอบสีแจ่มๆนะคะเนี่ยค่ะถูกแพงแดงไว้ก่อนคือแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ใครรับนะคะ หนูขออยู่ที่100 บาทนะคะ100 บาทดูชั้นใบเขานะคะ สวยมากนะคะ หูใบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นชั้นๆช่อๆนะคะ อันนี้ขอ100 บาท เดี๋ยวให้รหัสไปดีกว่านะคะ อันนี้ขอรหัสเป็นตัว Y นะคะ ตัว Y ค่ะ ไม้ใบยาวกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นโทนน้ำตาลนะคะ แต่ว่าสังเกตได้เลยจะมีสีเหลือบมาด้วยนะคะ บางทีก็เหลือบชมพูนะคะสำหรับอันนี้ชื่อว่าหริพุนชัยนะคะหริพุนชัย อันนี้หนูขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะไซส์นี้หริพุนชัยค่ะวันนี้เริ่มต้นแรกที่สีสันสดใสเลยนะคะ อันนี้จะเป็น มหาชัยแผงนะคะ แผงออกชมพูนะคะ ปกติเขาจะเป็นแบบป้ายนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดู นี่ปกติถ้ามหาชัยป้ายนะคะ ก็มีแบ่งเหมือนกันนะคะ เขาจะไม่ได้ป้ายทั้งใบนะคะ เขาจะเป็นเขียวป้ายออกชมพูสดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบแผงนะคะ จะเป็นแบบที่หนูหยิบอยู่นี่นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 60 บาทนะคะสำหรับมหาชัยแผง แต่ถ้าเป็นมหาชัยป้ายนะคะ ตอนนี้ก็จะมีแบ่ง 150 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ หรือว่าสามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันมาสอบถามก่อนได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีไว้ด้วยนะคะ มีคลิปลงชมทุกวันเลยนะคะ แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆของที่สวนก่อนได้นะคะ ที่สวนเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ปลูกเองทุกต้นนะคะ ภายในบ้านนี่แหละนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนมากๆนะคะ ที่อุดหนุนมาตลอดเลยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยอุดหนุนนะคะ